อันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากที่ไปเที่ยวห้างเนาะจ้ะแล้วก็เที่ยวเจดีย์กลาง เจดีย์กลางน้ำเนาะที่ว่าไปดูป่าโกงกางที่ระยองนะจ๊ะแล้วก็ขากลับมาก็จะมากินข้าวริมเลจ้ะตอนนี้ก็จะกลับห้องไปอาบน้ำก่อน
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออหยุดอีหลีว่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อ บ่สูงเลย ไป นะเขาปิดหรือยังสระว่ายน้ำอะ ไปค่ะ พอได้แล้วเหรอ ไม่หนูอะ พอยังล่ะเบื่อยัง ถ้ายังไม่เบื่อก็อยู่นี่เดี๋ยว เอ็มม่าไปกินตับแม่สิไปกินตับมะฮุงแล้วแม่สิมาหาคุยอยู่นี่นะ อย่าอย่าเพื่อเศร้าอีกสิบนาทีแข่งสีเศร้า ถ้าอยากตำมะฮุงกับแม่นะ นะ ลีดแรง ยาแรงนะหนู โอ้ ยาวอ่ะ ยา เนี่ยแม่จะกินตรงเนี้ย
พ่อกับลูกก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะส่วนแม่เอมม่าก็มาจองที่นั่งเนาะจ้ะจะมาสั่งอาหารรอคุณสาริมเล อ่า อาหารก็จะเป็นส้มตำเนาะจ้ะส้มตำนี่ขาดไม่ได้อยู่แล้ว ส้มตำแซ่บๆแล้วก็จะมีอาหารอีสานจ้ะเพราะคนอีสานขายอาหารอีสานเยอะมากเลยแม่เอมม่าก็เลยเลือกเป็น ปลาเผาปลานิลเผาให้คุณสาเนาะเพราะคุณสาเคยกินบอกว่าอร่อยมาก ก็เลยบอกมันอร่อยมากสิเพราะว่ามันเป็นปลาสดๆมันไม่ได้แช่ช่องฟิตเหมือนที่นอร์เวย์ก็บอกเขาเขาบอกว่ามันหวานถ้ามันอร่อยแบบนี้แบบเผาเกลือเนี่ยฉันกินได้ทุกวันเลยก็เลยสั่งให้คุณสาจ้ะ แล้วก็สั่งแจ่วฮ้อนหรือเปล่าหม้อสุกี้แจ่วฮ้อนนี่แหละจ้ะ แล้วก็มีอะไรแบบว่า เย็นๆจิบมั่งตามภาษาแบบผัวเมียเนาะจ้ะส่วนเอม่าแม่ก็สั่งน้ำหวานพวกเป๊ปซี่โค้กให้จ้ะ แม่มาชอบมากถึงมากที่สุดที่เป็นร้านอาหารแบบเอาโต๊ะเก้าอี้พลาสติกมาตั้งริมแบบ ริมชายหาดริมทะเลแบบไปริมถนนแบบนี้ก็คืออันตรายเนาะจ้ะเนาะเออกลัวรถกลัวอะไรแต่เป็นเป็นอะไรที่แบบชอบชอบบรรยากาศแบบนี้อะจ้ะแต่ถ้าติดถนนแล้วมีริมเลแม่เอม่าก็ไม่เอานะ
ยายแม่สั่งส้มตำแล้ว สั่งส้มตำแล้วกินไหม พอแล้วก็ได้
กินเลย
ดูดิ Papa ihr bestille grille fisk til deg. Bare hun kan skifte klær, du trenger ikke skifte klær, du kan bruke bare den og T-shirt da.
นั่งตรงนั้นเหรอ
ใช่เนี่ยตรงเนี้ย ไปปะ มาสนอดฟ้าดี หาเสื้อผ้าใส่เองนะ
ติดกับโรงแรมแม่เอม่าตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะจ๊ะแม่เอม่าก็อยากจะนั่งดูเหมือนกันว่ามันอาหารจะอร่อยไหมได้บรรยากาศฟังเสียงคลื่นทะเลเนาะแต่ว่าเรามาไม่กี่วันอยู่ระยองนี่สองหรือสามวันแล้วก็จะไปกรุงเทพต่อเนาะจ๊ะเพราะคุณสาก็จะกลับนอร์เวย์แล้วก็เลยไม่ได้ลิ้มลองอาหารเอร้านติดโรงแรมเลยจ้ะ ก็เลือกเอาโต๊ะที่มัน มันไม่สุดเนาะแต่ถ้าเป็นโต๊ะสุดอย่างเงี้ยน้ำก็จะเด็นน้ำทะเลก็จะกระเด็นขึ้นมาหน่อยนึงเวลาแบบคลื่นซัดเข้ามาเนาะจ้ะเนาะน้ำทะเลตอนเย็นเริ่มขึ้นแล้วจะขึ้นหน่อยนึงอ่าพอเริ่มเย็นๆก็ไฟก็ที่เขาเปิดไว้มันก็จะเริ่มมีแสงสวยเพิ่มขึ้นเนาะจ้ะเนาะคนก็คนคนก็เริ่มมาแล้วจ้ะช่วงนี้คนก็มากินอาหารแลงคือกัน ก็ดูเขาก็ได้ขายดีเหมือนกันนะอืม อ่าบางครั้งตำตำหรือว่าทำกับข้าวไม่ทันอะไรจากขนาดเขามีลูกสาวสองคนเป็นนักเรียนเก่งๆมาช่วยแม่ แล้วช่วงเย็นๆช่วงจะเลิกเห็น คุณสาเข้ามาช่วยด้วยจ้ะเป็นครอบครัวน่ารักอันนี้น้องหมานี่ก็ไม่ได้ทำอะไรจะรอกินเศษอาหารอย่างเดียว
โอ้ไม่ service เลยพ่อบอกเอ็มมา ถู นะ Litt varm?
Nei, jeg vet ikke hva jeg har på meg. For jeg vet at når jeg ringer, så ringer den. Vi ser den.
บ่จ้า แต่ก็ทำไปเอ็มมาเหรอ
อันนี้ก็คนสวยใจดีเนาะจ้ะแม่เอ็มม่าก็ซื้อโดนัทอีกแล้วจะไม่อยากกินหรอกอืมเอ็มม่าก็ไม่ค่อยกินเนาะส่วนมากเอ็มม่าจะไปกินที่เซเว่นจากขนม
แฟมแฟมแฟม
แต่ก็ซื้อใจดีซื้อช่วยเพื่อนเนาะจ้ะ
อันนี้ส้มตำจานที่เท่าไหร่ลูกจานที่สองของเอมม่าเหรอโอ้แซ่บแต่ว่าตำลาวมันบ่ ตำลาวตำลาว เผ็ดบ่ แม่ไม่ได้สั่งเผ็ดแต่ละตำไทยแต่อันนี้แม่สั่งเผ็ดอยู่ บ่เผ็ดดอกเมื่อวานนี่เผ็ดกว่านี้เผ็ดบ่
อันนี้เป็นน้ำปลาร้า
ไม่ใช่อ๋อหนูเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเอออันนี้แม่สั่งเผ็ดเนาะ แม่ก็ว่าอยู่ป่ะ
วันนี้ไปเดินเล่น เอ่อเจดีกลางน้ำเนี่ยก็ได้ปูมาเนี่ยน้องเขามาส่งถึงที่จะสั่งปูกับน้องเขาโลละสามหรือสี่ร้อยให้เขาให้น้องเขานึ่งมาให้ด้วยจ้ะแม่มากก็ให้ทิปไปด้วยร้อยหนึ่งสี่ห้าโลนี่แหละ
ด้านแค่ถ้ามาเพื่อบังกอกอีโมดเกน
Bangkok er ikke det, ja.
ยะ
Bangkok er ikke det.
<laughs> อย่าเอออยากกินเหรอ กินอีหยังกินปลาบ่ กินปลาบ่อยากปลาบ่
คุณสานั่งรอเมียกับลูกกินส้มตำไม่ไหวจะบอกว่าเข็มฉันเหนื่อยฉันขอขึ้นไปนอนก่อนได้ไหมคุณสาก็ขึ้นไปนอนจ้ะ อ่าบิลวันนี้ค่าเสียหายวันนี้ก็ไม่เยอะเนาะจ้ะแปดร้อยกว่าจ้ะเออแม่มาก็จ่ายกันก็จะสลับกับคุณสาจ่ายมันเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะเราผัวเมียกันที่จริงก็อยากให้เขาจ่ายนะจ้ะแต่ว่าเขากลับขึ้นไปนอนก่อนอ่ะคลิปหน้ามาชมกันต่อเลยจ้ะ